สวัสดีค่ะ วันนี้เตยก็ จะมานะคะ แนะนำในของตัวพู่อีกแบบหนึ่งหรือว่าตัวดอกไม้ที่เราจะนำไปคล้องกับตัวกระเป๋ากันนะคะ วิธีการถักจริงๆอันนี้ไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นการถักในลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับกระเป๋าที่เราถักกันมานะคะ เพียงแต่ว่าถ้าไงแล้วใน ทุกๆท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ตามแบบกันได้อีกทีนึง ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราก็ไปถักกันได้เลยนะคะ ค่ะ นั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่ตัวของ สายกันก่อนนะคะ ทีนี้ จะแนะนำให้เหลือปลายไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเย็บติดกับตัวดอกดอกทิวลิปนะคะ ที่เราจะทำก็ถักขึ้นต้นโซ่เลยค่ะ เตยจะถักเป็นโซ่ไปทั้งหมดอยู่ที่หกสิบโซ่นะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้จะขึ้นอยู่กับในของ ตัวกระเป๋าที่เราจะไปคล้องว่าต้องการให้ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่กันอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็จะถักเป็นโซ่ไปอย่างเดียวก่อนอยู่ที่หกสิบโซ่นะคะ ตรงนี้ก็สาม สี่ ห้า หก แล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะหกสิบโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตัดปลายแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักตรงส่วนของใบกันนะคะ ค่ะก็คือตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นถักในตัวของส่วนใบกัน วิธีการถักในตรงของส่วนใบเราก็จะเริ่มต้นถักโซ่ไปทั้งหมดอยู่ที่สิบเก้าโซ่นะคะ ก็จะเริ่มต้นโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เป็นโซ่ที่ยี่สิบ แล้วก็ถักเหมือนกับตอนที่เราเก็บงาน ก็คือเป็นการถักแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย หลักต่อไปค่ะ จะถักเป็น X เพื่อที่จะเตรียมให้มันโค้งขึ้นไปนะคะ และหลักต่อไปก็จะเป็นการถัก T แล้วก็จะถักเป็น F ไปทั้งหมดอยู่ที่สี่หลักนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักตัว T เสร็จแล้วก็ถักตัว X นี่ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของครึ่งใบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะถักเป็น โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นตรงนี้หนึ่งโซ่นะคะ และไปถัก X ในช่องนี้ ตรงส่วนที่เราเว้นไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะนำในตัวของที่เป็นนะคะ ตัวสายกระเป๋า อ่า สายที่เราจะนำไปคล้องติดกับตัวกระเป๋าอะค่ะ เอามาใส่เข้าไปในช่องนี้ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวแนะนำให้ติดเอาไว้เลย เพื่อที่ว่าเวลาเราหาจุดที่เป็นตัวของโซ่มันจะได้หาง่ายนะคะ พอเราถัก X เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มต้นด้วยการถักตัว T แล้วก็ถัก F อยู่ที่สามหลัก หนึ่ง สอง สาม อ้าว ขอโทษค่ะ ถัก F ไปทั้งหมดอยู่ที่สี่หลักนะคะ สี่ คือจะถักให้เหมือนกับด้านข้างนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ถักเป็นตัว T หนึ่ง แล้วก็ถักเป็นตัว X แล้วก็ถักเก็บงาน แบบนี้ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของครึ่งใบแรก หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะวนไปตรงด้านล่างเลยนะคะ ตรงด้านล่างนี้ค่ะ เราจะมาถักในตัวของหลักที่มันตรงกันก็คือจะถักเป็นหลักของตัว x นะคะ อ่า เราก็เริ่มต้นที่ x เลย แล้วก็ถักตัว T แล้วก็เหมือนกันกับตรงช่วงของด้านบนเลยค่ะ ก็ถักเป็นตัว F ทั้งหมดอยู่ที่สี่หลัก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็ถักเป็นตัว T แล้วก็ถักเป็นตัว X ที่มันตรงกันนะคะ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะใบแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นในช่องที่มันเป็นตัวโซ่ค่ะ เราถักเป็นลักษณะเก็บงาน เพราะว่ามันจะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ดึงขึ้นมาเลย และหลังจากนั้นเราก็จะถักเป็นตัว X ที่มันตรงกันนะคะ X หนึ่ง แล้วก็ตัว T แล้วก็จะเป็นตัว F ทั้งหมดอยู่ที่สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว X แล้วก็ถักเก็บปลาย ทีนี้เราก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ เก็บปลายเชือกแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในตัวของส่วน ตัวของส่วนใบนะคะ เราก็ตัดปลายเชือกตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เตยนำในตัวของสายอะค่ะ ใส่เข้าไปในช่องที่มันเป็นโซ่หนึ่ง แล้วก็ดึงมาแบบนี้ อืม ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนั้นค่ะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนของการถักดอกทิวลิปกันนะคะ วิธีการไม่ยากเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะถักเริ่มต้นแบบนี้ หนึ่ง โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เราจะถัก X ไปทั้งหมดอยู่ที่แปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะถักเหมือนลักษณะของตัวกระเป๋าที่เตยเคยแนะนำไว้ที่เป็นแบบก้นหอยนะคะ อันนี้เราก็จะถักเป็น V ถัก V เข้าไปในแต่ละช่องได้เลยนะคะ V ก็คือการถัก X เข้าไปในช่องเดียวกันสองครั้งนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ วิธีการจะไม่ยากแล้ว เพราะเราจะถักเป็น X วนไปเลยค่ะ จะถัก X ทั้งหมดอยู่ที่หกแถว แต่ก่อนที่จะขึ้นต้นของตัว X ใช่ไหมคะ เตยจะแนะนำให้นำในตัวของส่วนที่เป็นสายตรงนี้ค่ะ มาสอดเข้าไปในช่องนี้ก่อน ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ คือ ท่านใดที่สะดวกจะใส่เป็นใยสังเคราะห์ก็ได้นะคะ หรือท่านใดก็จะใส่ถ้ามีกระดุมแบบนี้จะใส่เป็นกระดุมแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของที่ว่า ไม่ ยุบตัวนะคะ เอาเป็นความสะดวกของทุกๆท่านได้เลย เราก็จะมัด เป็นเหมือนกับ ไส้ในมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็แนะนำให้มัดหลายๆครั้งหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อที่ การมันหลุด แล้วก็จะใช้ไฟแช็กรนไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาดึง ให้ในส่วนของตรงนี้มันชิดกันนะคะ อืม พอดึงชิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มัดปมก่อนหนึ่งครั้ง แต่เตยเพื่อความแน่นหนานะคะ เตยขอมัดเป็นสองครั้งนะคะ นี่ แล้วก็ใช้ไฟแช็กรนปลายไว้เหมือนเดิม ทีนี้ค่ะ มันก็จะมาถึงขั้นตอนของการที่เราจะถัก X วนไปเลยค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่ หกแถวนะคะ นั้นเดี๋ยวเตยขอถัก X วนไปทั้งหมดก่อนได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถัก X มานะคะ ทั้งหมด หก แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บให้มันเป็นลักษณะเป็นดอกตุมๆแบบนี้กันนะคะ ก็จะเป็น ของการเย็บสี่มุมแบบนี้ นั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเก็บปลายแบบนี้เลยนะคะ เราก็เตรียมตัดปลายเชือกไว้ ทีนี้ในช่วงเย็บอะค่ะ ก็คือเพียงแค่เย็บให้มันเป็น สี่มุมแบบนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเย็บด้านนี้ก่อน ค่ะ ก็จะแบบนี้เลย แบ่งให้มันเท่ากันนะคะ ทั้งสองข้าง จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่านใด มีวิธีสะดวกหรือว่า สามารถที่จะนำเพียงแค่คลิปนี้ไปปรับใช้เป็นแนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่ทริคในการทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้ค่ะ นี่ พอแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เตยก็จะเอียงเข็มมาด้านนี้เลย แล้วก็สอด แบบนี้นะคะ อืม มันก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นปลายของทิวลิปนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็ ขอไปเย็บแล้วก็เก็บปลายเชือกกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วพอเตยเก็บปลายเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าด้านหลังอะค่ะ ก็ อาจจะเก็บ นะคะ ในของไฟแช็กลนหรือว่านะคะ ลนแล้วก็ซ่อนปลาย อันนี้เดี๋ยวเตยจะไปเก็บซ่อนปลายเพิ่ม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมาติดกับตัวกระเป๋า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถ้าไงสามารถถักตามกันได้นะคะ แล้วขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ เตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไว้ด้วยนะคะ และสามารถติดตามในเพจของคือดีแฮนด์เมดของเตยได้นะคะ ก็จะมีจำหน่ายเชือกร่ม แล้วก็สามารถสอบถามในของแบบถักต่างๆได้ วันนี้ก็เดี๋ยวรอแบบใหม่ๆกันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ